สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับในเย็นวานนี้ได้มีข่าวสำนักต่างๆออกข่าวว่าศาลได้ตัดสินคดีของไอซ์หีบเหล็กในคดีใช้อาวุธปืนข่มขู่เพื่อข่มขืนเป็นเวลาเจ็ดปีสี่เดือนและยังมีคดีอื่นๆที่ศาลท่านยังไม่พิจารณาคดีทางเราจึงได้หยิบนำคดีนี้มาถ่ายทอดและเรียบเรียงไทม์ไลน์เพื่อทำเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันและนี่คือบทเรียนชีวิตที่สะท้อนได้อย่างชัดเจนว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีต้นทุนชีวิตที่สูงส่งและมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีตระกูลเก่าแก่แต่เส้นทางชีวิตของเขาดันจบไม่สวยเอาซะเลยเมื่อหลงทางเดินเส้นทางผิดเรื่องราวสุดอำมหิตของไอซ์หีบเหล็กได้เขย่าขวัญคนไทยค่อนประเทศไม่ต่างจากพฤติกรรมของสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องหกศพเขาทั้งสองคนมีความชอบเหมือนๆกันเพราะเขาทั้งสองชอบสาวไซด์ไลน์แต่ทั้งคู่ดันต่างกันที่ความเลือดเย็นที่มาที่ไปของความโหดของไอซ์หีบเหล็กอะไรที่ฝังใจผู้ชายคนนี้เขาฆ่าคนและคอยรังควานชาวบ้านจนได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดินตามผมมาครับเราจะพาไปดูไทม์ไลน์บุคคลอันตรายรายนี้กันต้นเดือนมกราคมสองห้าหกสามตำรวจสามารถจับกุมชายคนหนึ่งได้หลังพบว่าผู้ชายคนนี้มียาเสพติดจำนวนหนึ่งอยู่กับตัวซึ่งชายคนนี้ชื่อว่านายเฉลิมชน งะบัวอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเมื่อจับตัวนายเฉลิมชนมาได้ทางตำรวจก็สอบปากคำต่างๆนานาตามกระบวนการทางกฎหมายแต่นายเฉลิมชนได้หลุดให้ข้อมูลใหญ่ออกมาว่านายเฉลิมชนเป็นลูกน้องของนายอภิชัยองค์วิสิทธิ์หรือไอซ์อายุ สี่สิบ ปีเศรษฐีจากตระกูลเก่าแก่รายหนึ่งนายเฉลิมชนเล่าว่าเขาได้เจอนายไอซ์ที่เรือนจำและเมื่อเขาพ้นโทษออกมาจากเรือนจำก็ได้แวะไปหานายไอซ์ที่บ้านและเข้าออกที่บ้านของนายไอซ์เป็นประจำคอยดูแลซ่อมแซมบ้านและเสพยาเสพติดด้วยกันแต่นั่นยังไม่ใช่ข้อมูลสำคัญเพราะข้อมูลเด็ดคือนายเฉลิมชนได้รับสารภาพกับตำรวจว่าเมื่อช่วงปลายปี สองห้าหกสอง เขาเคยช่วยนายไอซ์ผู้เป็นนายฝังศพหญิงสาวหน้าตาดีรายหนึ่งเอาไว้ในที่ดินรกร้างหลังบ้านซึ่งหญิงสาวผู้ตายรายนี้น่าจะเป็นคู่ขาของนายไอซ์ในวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตำรวจนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก เข้าตรวจสอบบ้านของนายไอซ์ตำรวจพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนแมกกาซีน สิบห้า นัดโดยอาวุธปืนอยู่ในสภาพขัดลำเนื่องจากนายไอซ์ได้พยายามต่อสู้แต่ปืนเกิดติดขัดเหนืออื่นใดในห้องพักพบยาไอซ์บรรจุถุงซิปพร้อมอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุดและจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดที่ใช้สำรวจการเคลื่อนไหวรอบตัวบ้านรวมถึงร่องรอยกระสุนปืนที่นายอภิชัยชอบยิงใส่ฝ้าเพดานบ้านของตัวเองตอนเมายาอีกหลายนัดในเวลาต่อมาเมื่อตำรวจพบหีบเหล็กใบหนึ่งล็อกใส่กุญแจอย่างแน่นหนาจึงเก็บรวบรวมรายละเอียดไปตรวจสอบในวันเดียวกันนั้นตำรวจยังตรวจสอบบริเวณรอบตัวบ้านของนายไอซ์จนได้พบถุงสีดำซึ่งภายในบรรจุอวัยวะชิ้นส่วนคล้ายศพมนุษย์สวมเสื้อยืดคอกลมสีเหลืองสภาพเปื่อยผุพังถูกฝังอยู่ใต้ดินนายไอซ์เลยต้องตอบคำถามตำรวจทันทีว่านี่คือศพใครและที่มาที่ไปเป็นอย่างไรซึ่งนายไอซ์ได้ให้คำตอบแบบชวนงงๆว่าน่าจะเป็นศพของนางสาวกุ๊กกิ๊กและเป็นคนจังหวัดสกลนครที่เขาเคยมีความสัมพันธ์และพามานอนที่บ้านเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี สองห้า ห้าหกสอง แต่เขาได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของผู้หญิงคนนี้แน่นอน นายไอซ์ได้เล่าว่าเมื่อนางสาวกุ๊กกิ๊กมาถึงที่บ้าน กุ๊กกิ๊กได้เล่าให้เขาฟังว่าเพิ่งถูกรุมโทรมมา เขาจึงหวังดีจะพาไปแจ้งความกับตำรวจ แต่เมื่อกุ๊กกิ๊กรู้ว่าตนจะพาไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าตัวก็ได้รีบหายหน้าออกจากบ้านไป ช่วงบ่ายในวันเดียวกัน นายไอซ์กลับยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่านางสาวกุ๊กกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี โดยช่วงที่เกิดเหตุประมาณปลายเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกสอง นายไอซ์ยังให้การรับสารภาพว่าเขาพานางสาวกุ๊กกิ๊กมานอนค้างที่บ้านพัก และได้เสพยาเสพติด มีเพศสัมพันธ์กับนางสาวกุ๊กกิ๊ก และเกิดความรู้สึกรัก จึงสั่งให้ผู้ตายลงไปนอนในหีบเหล็ก แล้วใส่กุญแจล็อกไว้เพราะกลัวผู้ตายจะหลบหนี แต่เมื่อตื่นเช้าอีกวันมาเปิดหีบดู แต่กลับพบว่าผู้ตายขาดอากาศหายใจ จึงเรียกนายเฉลิมชน ลูกจ้างที่มักจะเสพยามั่วสุมอยู่ด้วยกัน มาช่วยขุดหลุมฝังศพ ขณะเดียวกันนายเฉลิมชนได้ให้การกับตำรวจไปอีกเรื่องหนึ่งว่า ในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสอง เขาเห็นนายไอซ์ทำร้ายร่างกายนางสาวกุ๊กกิ๊กโดยเหล็กแป๊บและใส่กุญแจมือเธอ บังคับให้กินข้าวให้หมด หากไม่หมดจะถูกทำร้ายร่างกาย และให้คลานเข้าไปนอนในหีบเหล็กและปิดฝาให้สนิท โดยในกล่องนั้นไม่มีอากาศหายใจกุ๊กกิ๊กก็เลยได้ร้องขอความช่วยเหลือ แต่นายไอซ์นั้นกลับเปิดเพลงเสียงดัง เพื่อปกปิดเสียงของนางสาวกุ๊กกิ๊ก นายเฉลิมชนให้การกับตำรวจอีกว่า ตัวเขาเองได้เดินทางกลับมาที่พัก จนเช้าวันต่อมา ตนจึงได้เข้าไปหานายไอซ์ที่บ้าน แต่พบว่านางสาวกุ๊กกิ๊กเสียชีวิตไปแล้ว เขาและนายไอซ์จึงช่วยกันนำศพใส่ถุงดำ นำไปขุดดินฝังไว้หลังบ้าน เมื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนายไอซ์ก็พบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายไอซ์เคยถูกจับข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวเด็กหญิงวัย สิบเจ็ด ปี ไว้ในแมนชั่นย่านภาษีเจริญ แถมในห้องยังมียาบ้าและยาไอซ์ ปืน เก้า มอมอ จำนวน หก กระบอก กระสุนขนาดต่างๆ สามร้อยสามสิบสอง นัด มีดขนาดต่างๆ อีก ยี่สิบ เล่ม เสื้อกันกระสุน เครื่องช็อตไฟฟ้า เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ กุญแจมือ โดยขณะถูกจับผู้ต้องหาชักปืนขึ้นลำพร้อมยิงสู้เจ้าหน้าที่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายไอซ์มีคดีครอบครองปืนผิดกฎหมาย ในสภ.ดำเนินสะดวก ราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายไอซ์มีคดีหน่วงเหนี่ยว กักขังผู้อื่น สน.เพชรเกษม และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายไอซ์มีคดีข่มขืนผู้อื่นที่สน.ธรรมศาลา จากการสืบสวนค้นประวัติยังพบด้วยว่านายไอซ์เกิดในตระกูลเศรษฐีเก่าย่านบางแค กรุงเทพมหานคร ครอบครัวเคยมีธุรกิจตลาดชื่อดังชื่อตลาดองค์วิสิตตั้งอยู่ย่านบางแค ปัจจุบันปิดตัวลงไปแล้ว เนื่องจากเมื่อปี สองห้าสองหก นายเฉลิมชัยองค์วิสิตผู้เป็นบิดาของนายไอซ์ถูกตำรวจจับกุมข้อหาฆ่าหั่นศพ เด็กหญิงนวลปรางบุญนาค เด็กหญิงลูกจ้าง เพียงเพราะโกรธที่เด็กหญิงนวลปรางเคาะกระจกตู้ปลาที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ ต่อมาเมื่อนายเฉลิมชัยพ้นโทษก็ถูกยิงเสียชีวิต ส่วนภรรยาซึ่งเป็นมารดาของนายไอซ์หนีไปอยู่ต่างประเทศ ทิ้งไว้เพียงบ้านพักและสมบัติประเภทบ้านเช่า ห้องเช่า เป็นธุรกิจเอาไว้ให้นายไอซ์ใช้เก็บค่าเช่าเอาไว้เลี้ยงชีพไปได้ตลอดกาล ชาวบ้านในละแวกบ้านของนายไอซ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าทุกคนในซอยเกรงกลัวพฤติกรรมของนายไอซ์มากๆ เพราะมีชาวบ้านหลายคนถูกยิงข่มขู่ หรือแม้กระทั่งอพาร์ตเมนต์ของป้าของนายไอซ์เองที่มีอยู่เกือบร้อยห้องรั้วติดกันกับบ้านนายไอซ์มีคนอยู่เกือบเต็มกับพากันย้ายออกเกือบหมด เพราะว่าถ้านายไอซ์เสพยาขึ้นมาจะเกิดอาการหลอนขึ้นไปหาเรื่องผู้เช่า ชาวบ้านยังเล่าอีกว่าหากประตูบ้านของนายไอซ์เปิดทิ้งไว้และมีรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานข้ามคลองไปอยู่หน้าบ้านนายไอซ์ซึ่งไฟรถจะสาดเข้าไปในบ้านทำให้นายไอซ์โกรธนายไอซ์ก็จะเอาปืนออกมาไล่ยิงจักรยานยนต์อยู่บ่อยครั้งว่ากันว่าไม่นานมานี้พนักงานส่งพิซซ่าเอาพิซซ่าไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ถูกนายอภิชัยเอาปืนไล่ยิงจนต้องบิดรถหนีหัวซุกหัวซุนกระสุนถูกตัวรถสองนัดแต่โชคดีที่ไม่ถูกคนขี่พฤติกรรมสุดซ่าของนายไอซ์หีบเหล็กยังพบอีกว่าเนื่องจากซอยบ้านของนายไอซ์เป็นซอยแคบถ้าขับรถยนต์สวนกันต้องมีคันใดคันหนึ่งชิดซ้ายเพื่อให้อีกคันได้ผ่านไปได้แต่หากเจอรถของนายไอซ์นายไอซ์จะไม่ยอมหลบแถมควักปืนออกมาจ่อใส่จนผู้ร่วมทางต้องรีบหนีกันอุตลุดนายธนพลคุชชูชื่นอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นเพื่อนของนายไอซ์หีบเหล็กสมัยเรียนมัธยมม สาม ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบอกกับสื่อว่านายไอซ์มีรสนิยมชอบเจาะตามร่างกายและเคยจะนำปืนเข้ามาที่โรงเรียนแต่ถูกจับได้ก่อนคาดว่าปืนกระบอกนั้นจะนำมาข่มขู่เพื่อนที่โรงเรียนเนื่องจากนายไอซ์มักจะถูกเพื่อนกลั่นแกล้งเป็นประจำเพราะนายไอซ์เป็นคนตัวเล็กในวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกสาม เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ครอบครองมียาเสพติดประเภทที่หนึ่งหรือยาไอซ์ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายไว้ก่อนส่วนข้อหาอื่นๆนั้นต้องรอผลการชันสูตรศพนางสาวกุ๊กกิ๊กเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองห้าหกสาม ตำรวจได้เข้าตรวจค้นห้องเช่าของนายไอซ์พบยาไอซ์ประมาณหนึ่งร้อยกรัมและยาบ้าอีกประมาณ สองพัน เม็ดบรรจุในถุงเท้าสีดำและเทายัดไว้ใต้พัดลมเตรียมแจ้งข้อหามียาเสพติดโทษประเภทที่หนึ่งยาไอซ์และยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายในวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองห้าหกสาม อาสากู้ภัยได้ลงค้นหาในบ่อน้ำข้างบ้านของนายไอซ์พบกระจุกผมและโครงกระดูกมนุษย์ประกอบไปด้วยกระดูกกรามติดฟันส่วนล่างแปดซี่ไม่มีฟันคุดซี่โครงรวมยี่สิบแปดชิ้นที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานคาดว่าเบื้องต้นเป็นเพศหญิงวัยรุ่นอายุราว สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีนอกจากนี้ยังพบเสื้อเดทผู้หญิงทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยกระสอบโดยมีโครงประตูเหล็กบานใหญ่ทับไว้มีลูกดัมเบลขนาดห้ากิโลกรัมพันด้วยโซ่แม่กุญแจล็อกถ่วงไว้เพื่อไม่ให้ลอยขึ้นมาและมีเก้าอี้ม้าหินทับเอาไว้เหนือประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งทีมค้นหายังต้องดำน้ำอย่างระมัดระวังเนื่องจากทราบว่าไอหีบเหล็กได้เลี้ยงปลากินเนื้อดุร้ายเอาไว้ทั้งปลาช่อนอเมซอนปลาอัลลิเกเตอร์หรือปลาจระเข้นั่นเองซึ่งสามารถโจมตีมนุษย์ได้ตลอดเวลานายเฉลิมชนหรือเอ็มได้ให้การกับตำรวจว่าในระหว่างที่เสพยากับนายไอซ์นายไอซ์จะเกิดอาการหลอนกลัวความผิดที่เคยฆ่าผู้หญิงสาวและอำพรางศพไว้ในบ่อน้ำสองศพนายไอซ์ได้บอกเขาว่าช่วยลงไปงมศพในบ่อให้ทีเพราะนายไอซ์จะเอาศพไปทิ้งที่อื่นและถ้าเจอจะให้เงินศพละ ห้าพัน บาทจากนั้นทั้งคู่ได้ลงไปช่วยกันงมหาศพจนกระทั่งนายเอ็มพบกะโหลกมนุษย์ซึ่งถูกเหล็กดัดทับวางไว้เขาจึงรีบนำกะโหลกมนุษย์ให้นายไอซ์และทวงเงินค่าจ้างที่ตกลงกันไว้นายไอซ์กลับปฏิเสธที่จะให้เงินบอกว่าไม่มีเงินมีแต่กระสุนปืนให้ก่อนที่จะชักปืนพกออกมายิงถากหูนายเอ็มไปในระยะเผาขนในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสาม เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้นำประตูเหล็กดัดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมที่งมพบพร้อมกับโครงกระดูกผู้หญิงเสียชีวิตโดยเจ้าหน้าที่ที่ได้นำประตูเหล็กดัดดังกล่าวเทียบกับวงกบประตูเข้าบ้านของผู้ต้องหาปรากฏว่าเข้ากันได้พอดี พันตำรวจเอกปิยะอุทาโย ผู้ช่วยผบตรระบุว่าอาจจะมีการสูบน้ำออกจากบ่อดังกล่าว เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา และกำลังรอผลการตรวจสอบว่า สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้นส่วนอวัยวะที่พบในบ่อเป็นของผู้ใดบ้าง เพราะจากคำให้การของพยานใกล้ชิดผู้ต้องหา คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีอย่างน้อย สาม ราย สิบแปด มกราคม ปี สองห้าหกสาม พลตำรวจเอกจิรกิจจารุพัฒน์ ผกกดช บชน เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีครอบครัวของเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี ร้องเรียนกับทางตำรวจว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากเด็กรายนี้เคยมาเที่ยวเล่นที่บ้านไอซ์หีบเหล็ก กลับหายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย เกิดความสงสัยว่าจะตกเป็นเหยื่อของไอซ์หีบเหล็กอีกรายด้วยหรือไม่ และสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลได้ทำการตัดสินไอซ์หีบเหล็กให้จำคุกเวลา สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สุดท้ายนี้ไอซ์หีบเหล็กได้ถูกตัดสินคดี และตอนนี้เขาได้อยู่เรือนจำกลางบางขวาง และนี่เป็นคดีเดียวที่ถูกตัดสิน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ